โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปตัวนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Fruit Warrior กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปไว้เนี่ยผมก็จะมาดูว่าอัปเดต1เนี่ยมันมีอะไรมั่งนะครับนะ มาก็ยังไม่ได้อ่านอัปเดตเลยนะครับ ก็เหลือมาอ่านผมกันละกันนะครับนะ โอ้ไอ้เหี้ยโคตรเด่นเลยสัตว์ ผลสั่นนะครับ ก็ตามหน้าปกเกมนะก็มีผลสั่นมานะครับ แล้วก็มีโค้ดใหม่ซึ่งไอ้3โค้ดนี้ผมก็แปะไว้ใต้คอมเมนต์ละกันสำหรับใครที่ขี้เกียจเข้าดิสอ่ะนะ และ พวก EP นะครับ พวก EP เนี่ย เรียกว่าอะไรอย่างเช่นนะครับ อัปเดตเก่าเนาะอัปเดตเก่าเนี่ยเวลาเราต่อยใช่ไหมเนี่ย คือเวลาเราต่อยเนี่ยมันก็จะขึ้นแค่ stat แค่หมัดใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเราทำ quest ด้วยเนี่ย แล้วก็ หลังจากที่เราทำ quest จบเนี่ยมันก็ทำการเพิ่ม stat ของเราทุกค่าเลยนะครับนะหลังจากที่เราทำ quest เสร็จว่าเป็น quest อะไรก็ตามเป็น quest ของเกาะแรกหรือเกาะสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะอยู่ที่เวลนะไออยู่ที่เกาะว่าอยู่ที่ quest อะอยู่ที่ quest ว่า quest นั้นโหดไม่โหดนะถ้า quest โหดก็ได้ stat เยอะอะไรประมาณนี้ครับคือมันจะเพิ่มทุก stat เลยนะครับนะประมาณนี้นะทุกคนนะครับลองดูนะเนี่ย stat ดาบนะครับดาบผลทุกอย่างนะครับนะเนี่ยอันนี้มี8มี3นะครับอันนี้มี7นะเดี๋ยวดูนะครับว่าผมทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเค ปั๊บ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 นี่ครับเห็นปะ ค่าผลกับค่าดาบเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าผมทำ quest เสร็จตอนนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ดาบใช้ผลนะครับ ก็ถือว่าดีๆนะ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็นบอส dungeon นะครับบอส dungeon นะ ซึ่งวิธีการไปนะผมพาไปนะอ๋อไม่ต้องไปจะว่าทำไมผมเล่นตัวไก่เพราะว่า ID หลักผมใส่โค้ดเอาไว้แล้วครับคือมันเป็นโค้ดแบบว่าคูณ2 e พง e p เนาะเดี๋ยวผมกลัวว่าเวลาตอนอัดคลิปเนี่ยแบบว่ามันจะหมดเวลาก็เลยมาเล่นตัว ID ไก่ก่อนละกันนะครับนะผมยังไม่อยากฟาร์มนะครับนะ โอเค ก็ให้เราทำการนะครับหาพีระมิดนะก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่มี skill บินในตัวนี้นะ ไม่ผลในสามในตัวเยี่ยนี่เอง ผลก็ไม่มีนะครับ พีระมิดพีระมิดพีระมิด ไม่ได้ค่อยมานะผมไม่ค่อยมาตรงนี้เท่าไหร่นะตรงเดซายนะอาจจะหลงอาจจะมีการหลงทางกันบ้างนะครับ พีระมิดพีระมิด ไม่ใช่มึงอาดูบิส อาดูบิสเกิดด้วยนะ เราไม่ตีแล้วกันนะครับเราไม่ต้องการอะไรจากมันนะ โอเค อ๋อยังไงเจอแล้ว เฮ้ยจุบไอ้นาง เอาล่ะ หลังจากที่เราเนี่ยขึ้นมาตรง พีระมิดแล้วเนี่ยนะให้ทุกคนนะครับหาเหลี่ยมลงนะครับมันจะมีจุดที่สามารถลงได้นะครับตรงไหนวะ หาแป๊บทุกคน อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไงสังเกตปะสังเกตโทนสีปะเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเลยปะมันจะแบบมีรอยตัดอยู่ไหมทุกคนไหมเนี่ยมันจะมีรอยแบบรอยตัดอยู่นะครับโอเคมาแหละ แล้วทำการลงมาเลยนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็รอหนึ่งนะครับ โอเค ถึงแล้วไอ้นาง ไปไหนต่อวะ เชี่ยหลงทางอีออนนี่ไงโอเค ตรงนี้ก็เป็น raid boss นะให้เราทำการไปหา key นะครับซึ่งกุญแจเนี่ยหาจากไหนนะครับกุญแจเนี่ยผมได้ยินมาว่าเขาบอกว่าให้ไปทำการตีบอสใน map นะครับตัวไหนก็ได้นะครับนะก็มีโอกาสสุ่ม drop คือแบบว่า คือต้องหาวัตถุดิบอะหาวัตถุดิบมารวมกันเป็นกุญแจนะครับนะก็วิธีการหาวัตถุดิบก็ผมก็ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรมั่งแต่ว่าพอรู้แค่ว่าต้องเอามา craft กันเอามารวมกันถึงมันจะเป็นกุญแจนะแล้วก็เอามาไขตรงนี้เป็นการเปิดประตูบอสนะครับนะ บอสก็น่าจะเป็นหน้าตาแบบว่าอย่างนี้แหละนะเนี่ยตามรูปเขาส่งมานะครับประมาณนี้แหละนะครับ มีอะไรอีกล่ะ ซึ่งอัปเดตนี้คร่าวๆมันก็มีไม่เยอะนะครับก็แค่มีบอสใหม่นะครับแล้วก็ผลใหม่แล้วก็ อัปเดตวิธีการเก็บ stat มาใหม่นะครับก็มีแค่3เรื่องนะก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับจากอัปเดตนี้นะครับ อะไรคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรู